สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาในหัวข้อการเพิ่มผู้ติดตามใน Facebook ของเรานั่นเองนะคะ วิธีที่ปลอดภัย 100% ค่ะ ไม่ใช่รหัสผ่านนะคะ เพราะส่วนตัวก็ทดลองใช้มาแล้วนะคะ ถูกต้องตามหลักของแพลตฟอร์มแน่นอนค่ะ มั่นใจได้เลยนะคะ ก่อนจะมาทำกันนะคะ ก็อย่าลืมตั้ง account เป็นสาธารณะด้วยนะคะ ไม่งั้นยอดไม่ขึ้นนะคะ เพื่อเปิดการมองเห็นให้เรานั่นเองนะคะ คลิปของเรานะคะ โพสต์ของเรานะคะ เวลาโพสต์ก็จะขึ้นฟีดแน่นอนค่ะ มีวิธีแบบไหนไปดูกันเลยนะคะ เคล็ดลับของเราวันนี้ก็คือเว็บที่มีชื่อว่า KM Social นั่นเองนะคะ เป็นผู้ให้บริการทางโซเชียลที่ดีที่สุดเลย แล้วก็ราคาถูกมากๆเลยนะคะ คุณภาพดี แถมได้รับความไว้วางใจจากลูกค้ามากมายเลยนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็กดสมัครใช้งานที่แท็บสีเขียวได้เลยค่ะ นี่จะเป็นหน้าตาของการสมัครใช้งานนั่นเองนะคะ สามารถกรอกตามนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ แล้วก็สมัครใช้งานได้เลยนะ ใครที่มี Gmail แล้วก็สามารถล็อกอินได้เลยนะคะ เนื่องจากเราได้ทำการลงทะเบียนแล้วนะคะ เราก็จะเข้าสู่ระบบมาแนะนำเว็บไซต์ให้เลยนะคะ นี่จะเป็นหน้าตาของเว็บไซต์ KM Social นั่นเองนะคะ ที่เรามาใช้บริการกันวันนี้นะคะ ใครที่สนใจนะคะ อยากลงทะเบียนก็คลิกลิงก์ใต้โพสต์ได้นะคะ หรือจะสแกน QR code ก็ได้นะคะ อย่าแปะลิงก์ไว้ให้เลยนะ เมนูแรกเลยนะคะ ที่แนะนำมาคือเมนูเติมเงินนั่นเองนะคะสำหรับใครที่ลงทะเบียนมาใหม่นะ ก็สามารถทำตามได้เลยนะคะ ช่องทางการเติมเงินก็จะมีให้ 3 ช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสแกน QR code TrueMoney Wallet หรือว่าคริปโตนะคะ ทุกช่องทางจะมีคำแนะนำรายละเอียดอยู่ด้านล่างเลยค่ะ สามารถทำตามได้เลยนะคะ ไม่กี่ขั้นตอนเองค่ะ ไม่ยุ่งยากแน่นอนนะคะ ใครนะคะที่สแกน QR code 500 บาทขึ้นไป ก็จะได้โบนัสจากเว็บไซต์ 5% ด้วยนะคะ ก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ เข้ามาใช้บริการแล้วยังได้โบนัสอีกนะคะ เราจะกลับมาในหัวข้อของเรากันเลยนะคะ วันนี้เราจะมาเพิ่มผู้ติดตามใน Facebook ของเรานั่นเองนะคะ เราจะกดไปที่เมนูคำสั่งซื้อใหม่มุมบนนี้เลยนะคะ เมนูแรกเลยนะ นี่จะเป็นหน้าตาของเมนูคำสั่งซื้อใหม่นะคะ มีเลือกหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะ เราจะมาเลือกของ Facebook นะคะ หมวดหมู่เราก็เลือกไปที่เพิ่มผู้ติดตามได้เลยค่ะ นี่นะคะ ผู้ติดตามโปรไฟล์นั่นเองนะ บริการนะคะ ก็มีบริการให้อยู่ 4 บริการเลยนะคะ มี rate ราคาแจ้งเรานะคะ แล้วก็มีประกันไม่มีประกันนะคะ ก็มีแจ้งเราด้วยนะ วันนี้เราจะมาเลือกอันแรกนะคะ ลิงก์เรากลับที่หน้า Facebook ของเรา แล้วก็คัดลอกมาได้เลยค่ะ นำลิงก์มาวางนะคะ แล้วก็สามารถใส่จำนวนที่ต้องการได้เลยนะคะ วันนี้เราจะมาทำให้ดูนะคะ อันนี้ก็จะมีเวลาค่าเฉลี่ยนะคะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายนะคะ ที่เว็บไซต์ทำการนะคะ ก็ประมาณ 37 บาทนะคะ ต่อ 500 ผู้ติดตามก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ เราก็กดสั่งซื้อได้เลยนะคะ พอสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะขึ้นแท็บสีเขียวแบบนี้เลยนะคะ ใครที่อยากดูประวัติการสั่งซื้อก็สามารถกดที่แท็บที่ 2 ตรงนี้ได้เลยนะคะ ในหน้านี้ก็คือประวัติการสั่งซื้อนั่นเองนะคะ มีเลขออเดอร์ใหม่ของเรานะคะ สามารถเอาเลขออเดอร์นะคะ ไปแจ้งแอดมินได้นะคะ เวลามีปัญหานะ แล้วก็มีลิงก์นะคะ สามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะคะ ว่าใช้โปรไฟล์ของเราหรือเปล่านะคะ แล้วก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะคะ แล้วก็สถานะรอดำเนินการนั่นเองนะคะ ใครที่มีปัญหาอะไรสามารถติดต่อแอดมินที่ช่องทางที่ 4 ได้เลยนะคะ เมนูที่ 4 เลยนะ ช่องทางนี้ก็จะเป็นการติดต่อแอดมินนั่นเองนะคะ มีให้2ช่องทางเลยจะ add ไลน์มุมบนนี้กับมุมขวานี้นะคะ หรือใส่เลขออเดอร์เมื่อกี้นะคะ แล้วก็แจ้งปัญหาแจ้งหมวดหมู่ใส่ข้อความใส่รูปภาพก็แจ้งแอดมินได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ ก็ถือว่าสะดวกมากเลยนะ ใครที่เข้ามาแล้วกำลังตัดสินใจอยู่นะคะ ก็เข้ามาศึกษาบริการทั้งหมดตรงแท็บที่ 5 ได้เลยนะคะ ในหน้านี้ก็จะมีคำแนะนำรายละเอียดต่างๆนะคะคำสั่งซื้อขั้นต่ำขั้นสูงนะคะ บริการไหนพิเศษรวดเร็วที่สุดในตอนนี้นะคะ ในหน้านี้ก็แนะนำเราทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะ สามารถกดเข้ามาดูได้นะคะ สามารถเอาไปตัดสินใจได้เลยนะคะ ว่าเราต้องการใช้บริการไหนนะคะ rate ราคาเท่าไหร่นะ ใครนะคะที่เข้ามาลงทะเบียนแล้วนะคะ ถูกใจกับบริการถูกใจกับราคานะคะ อยากแชร์ต่ออยากแบ่งปันหรืออยากหารายได้นะคะ ในเว็บไซต์ก็ยังมีเมนูแนะนำเพื่อนมาให้ด้วยนะคะ ในหน้านี้ก็คือเมนูแนะนำเพื่อนนั่นเองนะคะ สามารถนำลิงก์นะคะ ไปแชร์ต่อ ถ้าเพื่อนเข้ามาใช้งานเข้ามาเติมเงินก็ได้นะคะคอมมิชชั่น 5% จากเว็บไซต์ด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นเว็บไซต์เคมโซเชียลนั่นเองนะคะ มีโบนัส มียอดแถมสร้างรายได้ให้เราได้ด้วยนะ เราจะกลับไปที่หน้า Facebook ของเรากันเลยนะคะ วันนี้เราจะมาเพิ่มผู้ติดตามนะ ผู้ติดตามของเราตอนนี้อยู่ที่ 8 คนนะคะ เราก็จะมารี1ทีนะคะ ยอดก็ยังไม่ขึ้นนะคะ ตามที่ระบบแจ้งเลยนะคะ ว่ากำลังดำเนินการอยู่นั่นเองนะคะ ก็รอสักครู่นะคะ ระบบก็ทำตามคิวทำตามออเดอร์เลยนะคะ ก็ใจเย็นนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็รอสักครู่นะคะ หรือว่าถ้ารอไม่ได้นะคะ ก็สามารถติดต่อแอดมินได้เลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เราก็จะตัดภาพไปต่อที่ระบบทำการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาละค่ะ ผู้ติดตามของเราก็ขึ้นมาแล้วนะคะ จากยอด 8 ผู้ติดตามนะคะ ตอนนี้ก็เป็น 510 คนแล้วนะคะ ก็ถือว่ารวดเร็วมากๆเลยนะคะ ก็ยังมีคนเข้ามาติดตามเราอยู่เรื่อยๆเลยนะคะ ระบบก็มียอดแถมให้ด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของเว็บไซต์ที่มาแนะนำกันวันนี้เลยนะคะ รับรองว่าสะดวกรวดเร็วทันใจ ใช้ได้แบบไม่ยุ่งยากแน่นอนค่ะ เข้ามาศึกษาบริการเข้ามาลงทะเบียนกันก่อนได้นะคะ กับเว็บดีๆแบบนี้นะคะ แล้วก็มาแนะนำในแต่เมนูให้เลยนะคะ วันนี้ถ้าผิดพลาดกันได้ก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ